ครับ พบกับสุขสันต์สี่เก้าเก้าครับ วันนี้ มาหาที่แก้เซ็งนั่งนอนอยู่บ้านนะครับ ก็เลย มาหาเห็ดบนภูเขา เขาไม่หลบนะครับ เก็บมาก็ นี่ครับมีแต่เห็ดดอกแก่ๆนะครับ วันนี้นะครับ แล้วก็มาเจอใต้ หุบเขา ครับนี่ครับ อีกดอกหนึ่งก็ ก็แก่สวยงามมากๆเลยครับเนี่ย ก็ มีเพื่อนไหมนะครับ ไม่มีเพื่อนเลยนะครับ มีดอกเดียวอีกดอกหนึ่งคือเน่าตัวนี้ครับ อ้าว นี่ครับ การหาอยู่หากินหาเห็ดนะครับ มาแล้วครับ ใกล้แล้วครับใกล้จะกลับแล้วครับ เดินมาดูเรื่อยๆเรื่อยๆไปครับ ดูว่าห่างหลายวันจะมีเห็ดให้เก็บไหม ก็ มีเก็บประมาณนี้แล้วครับใกล้จะถึงแล้วครับทางออก กลับบ้าน ครับ มันไม่มีก็ไม่ว่ากันไป กับความเหนื่อยไปครับ ครับ <coughs> กลับมาถึงบ้านค่อยนึกได้นะครับ เรื่องหน่อไม้ซาง แตกต่างกันอย่างไรนะครับครับ หน่อเพกกับหน่อไม้ไร่นะครับ นี่ครับหน่อไม้ไร่ จะมีขนเยอะแบบนี้นะครับ หน่อไม้ไร่ วันนี้ได้แค่นี้นะครับหน่อไม้ไร่ <laughs> คน คนเลิกหาเห็ดมาหาหน่อไม้ไร่ ผมก็นึกว่ามีผมคนเดียวนะครับ ที่ ลงไปหา หน่อไม้นะครับ <laughs> ไม่หาเห็ดเพราะเห็ดมันไม่ค่อยมีแล้วครับได้นิดเดียวครับ <laughs> แล้วก็มีแต่ดอกแก่ๆด้วยครับ ก็เลยไม่หาครับ หันหน้าจะไปหาหน่อไม้ไร่ได้แค่นี้ครับ <laughs> สุดยอดมากๆครับ หน่อไม้ไร่นะครับเนี่ยหน่อไม้ไร่ ส่วนหน่อเพกเนี่ยเจอหน่อเดียว <laughs> นี่ครับหน่อเพก เดี๋ยวครับความแตกต่าง หน่อไม้ไร่หน่อเพกนะครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ ส่วนหน่อไม้ซางนะครับนี่ครับหน่อไม้ซาง หน่อซางนะครับ จะมีรสหวานนะครับหน่อซางไม่ต้องต้มมากนะครับ มีรสหวานไม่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 ค่อยขมนะครับหน่อไม้ซางนะครับนี่ครับความแตกต่าง อย่างนี้ หน่อเพกกับหน่อไม้ไร่นะครับ ส่วนหน่อไม้ซางเนี่ยมันต้นลำต้นจะเหมือนกับไผ่เลี้ยงนะครับลำต้นจะเหมือนกับไผ่เลี้ยงนะครับ นี่ครับ ปลายยอด หน่อไม้ซางนะครับครับ ครับ เป็นหน่อไม้ซางครับ จะขึ้นเหมือนกันกับ หน่อไม้เลี้ยงนะครับ แต่ลำเขาจะเล็กกว่าครับเรียวๆนะครับ เป็นกอนะครับ ยาวๆก็จะอย่างนี้ ครับหน่อไม้ซางนะครับ ลืมถ่ายต้นให้ดูนะครับ แต่ว่า มาถึงบ้านแล้วค่อยนึกได้ เออ มีข้อเปรียบเทียบให้ดูอยู่ <laughs> พอได้ลงคลิปอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ ระหว่างหน่อไม้เพกหน่อไม้ซาง กับหน่อไม้ไล่นะครับ ส่วนเห็ดนะครับ <laughs> ไม่อยากจะโชว์เลยครับเห็ดเนี่ย มีแต่ดอกแก่ๆครับ ก็ คงจะพอดีกับพี่สาวต้องการ ทำเชื้อเห็ด ใส่ปลายางปลาต้นยาง ต้นยางนานะครับ ไม่ใช่ยางพารานะต้นยางนานะครับแกอยากได้เชื้อเห็ดพอดี ก็เลยเก็บมาให้แกนะครับ ต้นแก่ดอกแก่ๆดอกตูมมันก็มีอยู่บ้างนะครับ แต่ว่ามัน มีน้อยครับ อย่างนี้ครับ ดอกตูมๆไม่ใช่ตูมฮะบานกำลังบานใหม่ๆ กำลังบานพอดีพอดีอะไรประมาณนี้ แต่ส่วนมากมันจะมีแต่ดอก ก็สามารถแกงได้ไม่แกงได้เหมือนกันครับ แต่ว่ามันก็แก่แล้วก็ได้น้อยอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลย ไม่ค่อยนี่อย่างนี้ครับ มันก็มีพอได้อยู่แหละแต่แกงอยู่ แต่มันมีน้อยครับวันนี้ ก็แล้วแกพี่สาวแกจะทำแล้วกันครับว่าจะเอาแบบไหนครับ นี่แหละครับ ของผมครับ เอาไม่ไล่หน่อไม่สร้าง มีประมาณนี้แหละครับนี่ครับ เอาเพกนะครับ อ่ะกลับมาถึงบ้านฝนมาพอดีครับทึบมืดฟ้ามัวดินแล้วครับก็ขอขอบคุณ ผู้ที่เข้ามารับชมแล้วก็ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ อ่า ไม่มีอะไรมากครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันแล้วกันนะครับวันนี้ กับความไม่หมานของผมเลยนะครับ <laughs> จะหันหน้าไปหาอะไรก็ไม่ได้นะครับวันนี้ <laughs> เพราะว่าทุกคนจะหันหน้าไม่แตกต่างกันครับเพราะเวลาขึ้นภูเขา <laughs> ไม่หาเห็ดก็ต้องหาหน่อไม้ <laughs> นะครับ ครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ